ของมึคะเป็นยังไงคะทพิชิตาตัวแรกของเราเลยครับออย่างที่บอกไปตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆที่ที่ได้ร่วมงานกับทางมามีเพราะว่าเป็นงานใหญ่แล้วก็พรีเซนเตอร์ตัวแรกของภูและพาเวลภูและพาเวลนะพี่ภูด้เกินเกินเกินใคร็ตัวไหนยังไงไหนทีเซนไหนคะก็ของภูเป็นมามี่เพอร์เฟกต์พัลท์เทรตเซรั่มนะครับก็เป็นเซรั่มบำรุงผิวครับให้ผิวเนี่ยชุ่มชื้นเต่งตึงแล้วก็หน้าฉ่ำแน่นอนเนี่ยส่วนของผมนะครับเป็นซันบลูนะครับซันบลูเดย์ครีม เป็นครีมกันแดด SPF 50ครับผมยังไงคะการร่วมานกับมันมีเป็นยังไงบ้างเราเราฟังแบบตอนเบื้องหลังการถ่ายทำอะไรเงี้ยโอ้โหเลยด้ว่าสนุกนะวันละสนุกซึ่งคือมันมันด้วยความที่มันเป็นอะไรมันเป็นสิ่งใหม่ของพี่ด้วยไหมของพี่ด้วยสิพี่พี่พ่ก็มาดังพร้อมหนุ่มเนี่ยแหละมันมันด้วยความใหม่เลยรู้สึกว่าเหมือนแบบเรากำลังเจอสิ่งที่มันแบบท้าทายเรื่อยๆแล้วมันเลย มีอะไรน่าตื่นเต้นรออยู่ตลอดการถ่ายทำครับต้องบอกเลยว่าวันแรกที่เราไปร่วมถ่ายคือวันถ่ายแบบเพื่อโปรโมทสินค้าแล้วก็เปิดตัวพรีเซนเตอร์นะครับวันนั้นทีมงานแล้วก็ครอบครัวมามีเนี่ยต้อนรับพวกเราดีมากแล้วก็คอยดูแลพวกเราอย่างดีแล้วก็เหมือนแบบเป็นการเจอกันครั้งแรกแล้วทงานพร้อมกันไปเลยเหมือนกันเป็นการเรียนรู้ด้วยกันไปเลยครับเดนวันนี้มีกิจกรรมเป็นแบบเปิดตัวอย่างเป็นทางการ,รมีกิจกรรมกับแฟนๆมีอะไรมาฝากแฟนบ้างคะ่ะ มันนี่ต้องบอกเลยว่าก็ยังไงม่วนจอยสนุกเหมือนเด <laughs> ิมนแน่นยอยู่แล้วม่วนจอยวันนี้ก็แต่แต่อันนี้มันเป็นเหมือนอีเวนต์ปิดครั้งแรกของเราครับซึ่งปกติมันจะเป็นอีเวนต์เปิดที่แบบเคยไปมาก็ถือว่าเป็นไงถือว่าเป็นสิ่งที่ท้าทายใหม่อีกอย่างหนึ่งเหมือนกันครับวันนี้ก<อ>็ต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงสปอยนิดนึงได้ไหมคะแฟนๆจะได้เตรมตัวเห็นอะไรของเราวันนี้บ้างก็วันนี้มีมีปกติเราไปโชว์ก็มีมีหนึ่งเพลงที่เป็น เพลงประจำแล้วก็เดี๋ยวจะมีอีกเพลงที่เป็นเพลงของ p i t b a ฟนะครับแล้วก็จะมีการเขาเรียกวอะไรคุยกับแฟนคลับแล้วก็ใกล้ชิดกว่างานปกติเพราะว่าเป็นงานปิดที่ exclusive มากมากแล้วก็วันนี้มี100ท่านนะครับก็เป็นอะไรที่ใกล้ชิดสุดละเรียกด้ว่าแฟนๆที่มาร่วมหนึ่งคนนี้คือพิเศษสุดๆรับโอูเรีเยกได้ว่า V.I.P. อาว V.I.P. งานน่า หลายอัพข้างหน้าก็คือแฟนท่านอื่นที่อยากร่วมก็คือห้มพาดเลยจริงมาร่วมสนุกมาเจอกันเนี่ยจอยแน่ถ้าไปจอยเลยครับพูดถึงของเราเมื่อกี้พูดถึงแฟนแล้วเนาะเพิ่งผ่าน EP สุดท้ายใส่นอนยอมเสียนแฟนนี่เสียน้ำตาเสียน้ําตากันไปยังไงรู้สึกยังไงวันนั้นโอ้โหมันมันซึ้งใจมันแบบเพ้ออยู่ข้างในความรู้สึกมันคลั่งพลุ ก็ดีใจครับที่ซีรีส์จบแล้วก็มีคนมาเริ่มอยู่ด้วยกันตั้งแต่จุดเริ่มต้นแล้วก็มารักแล้วก็พพอร์ตพวกเราเยอะมากมายถึงขนาดนี้คจนเรามีงานออกมาต่างๆให้ได้มาเจอกับทุกคนบ่อยๆครับครัแต่ภารกิจต่อไปของเราก็ยังมียังมีต่อไปเรื่อยๆคือโปรเจกต์วิดเบบเนี่ยมันไม่ได้เป็นแค่ซีรีส์คือเราเป็นเหมือนรวมนักแสดงทั้ง12คนบวก1นึ่งพีเอสวอลลินะครับเราก็เหมือนเป็นโปรเจกต์ที่จะ พานักแสดงเนี่ยไปเป็นศิลปินด้วยไปหาแฟนๆทั้งไทยแล้วต่างประเทศนะครับเราก็จะมีล่าสุดก็มีแฟนมีดใช่แฟนมีดเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีแฟนมีดที่ไทยก่อนวันที่2และ3มีนาคมนี่หลังจากนั้นเราก็ไปเอเชียทัวร์แล้วก็มี p l u สวันที่เป็นบราซิลเข้ามาอีบราซิลครับตอนนี้กระแสตอบรับถือว่าดีมากๆเพราะว่าตอนแรกเนี่ยเราแค่จะมีแค่เอเชียทัวร์แต่ตอนนี้เขาติดต่อมาให้มีที่บราซิลด้วยครับตอนที่รู้ว่าเราจะมีแฟนมีดทัวเอเชียอะไราบเงี้มั้ยคะ นั่นนั่นคือเราไปกันทั้ง12คนเลยสิบสองก็คือแบบขนกันไปทุกประเทศจริงได้ว่าไปเสิร์ฟความสนุกให้กับทุกคนแต่ที่แรกที่จะสนุกเนี่ยก็ต้องไม่พ้นที่ยกรุงเทพของเรานะครับก็ใครไม่มีบัตรก็อันนี้เลยหรออนนี้ยังซื้อได้อยู่นิดนึงนะครับตอนนี้ก็ เ,เขาเรียกว่าอะไรเราเป็นการรื้อรื้อโคกราฟ,ฟใ,ใหม่เลยเพราะว่าเราเรา,เรามีเพลงทั้งหมด9เพลงแล้วเราก็จะเลือกเพลงที่เรายังไม่เคยโชว์เงี้ยเอามาโชว์ในแฟนมีตติ้งด้วยแล้วอะไรที่เคยโชว์เนี่ยเราก็มาปรับโคลักราฟ,ฟเพราะว่ามีครูที่มาจากต่างประเทศครูที่เขาทําแบบโคโรกราฟให้ศ<ม>ิลปินระดับโลกมาช่วยเราแต่เราก็พยายามมาอยู่เพราะว่าเขาก็ขั้น,นเทพแล้วสกิลเขาขั้นสูงเราก็้พยายามฝึกอย่างหนักให้ทันกับสิ่งที่เขาสอนวันนี้เดี๋ยวก็มีไปต่อเนี่ย ถึงเ่งค<ล>ืีหนึ่งยาวทุกคืยนยาวทุกวันครับเราพอจะสปอยได้ไหมเห็นวันรอบตอนอีพีสุดท้ายพาเวลสปอยเป็นดีดิ้งแล้วคูสปอยหนสิอ่าถามทุกคนได้นะเอเอาเป็นเอาสิ่งที่เราก็้อาจจจะ,จะ,จะซ้อมเลยลวกันที่มีอ,อะไรเกีเ่ยวข้องอาจจะได้ยินแบบเพลงอะไรที่แบบคนดูอาจจะ อยากอยากรอได้ยินอาจจะอยากเต้นไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะได้เจอจะมีแบบการยกซีนสวีท,วทมาให้ดูหรือเปล่าอุย้ยอุย้ยอันนี้อันนี้เอาตรงๆนะผมก็ยังไม่รู้ยังไม่รู้เห <c oughs> มือนกันเพราะเพราะตอนนี้เราเราอยู่ขั้นตอนของการที่เราเรียนเต้นแล้วก็ร้อง <c oughs> ใช่ยังเหมือนกําลังแบบ develop กับตัวโชว์อยู่ครับใช่แล้วก็มีโชว์ใหม่ๆที่เข้ามาเป็นเพลง มันจะมุดๆเน่เป็นม้วนๆจะจอยจากข้างนอกแล้วกันแล้วก็จะมีนั่นแหละเป็นเป็นเซสชั่นที่เขากำลังคุยว่าเราจะมีพาร์ทของ acting ด้วยหรือเปล่าเป็นโชว์พิเศษเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปปั่นให้วันนี้แพรตอน EP สุดท้ายฉากสุดท้ายเปล่าเราจะขนล็อกเกอร์มาในนั้นเลยเหรอเราจะจัดล็อกเกอร์บนเวทีได้ไหมถ้าได้เดี๋ยวถามพี่ชอรออกสิอยากได้พี่เขาถึงพี่ชอรแล้วเนาะ วาเลนไทน์ไปเลี้ยงข้าวพี่สดมานี่คนนี้มป่าไปเปย์ก็คือโอ้โหเลียงได้ว่าเงินออกเราไปทำงานมาเงินออกนี่มาบ้านตีสองนะพี่เห็นอยู่มันติ้งเข้ามาเราก็ต้องนี่มาเลี้ยงผู้ให้โอกาสเราตั้งแต่จุดเริ่มต้นนะครับก็ไปเลี้ยงข้าวอาจจะดูไม่ยิ่งใหญ่แต่ก็เลี้ยงด้วยความจริงใจร้อยเปอร์เซ็นต์เลี้ยงตามแม่วันนน ช็อตได้แล้วพี่พาวเวลได้เลยบ้างหรือเปล่าเออเอาจริงก็เลี้ยงอยู่ทุกวันอยู่แล้วเขาก็เนียนๆอยู่แล้วนี่คือการเคลมออกสื่อนะเนี่ยแล้วตอบโต้ใบพูดหรอและหรือไม่จริงก็ได้หมดอ่ะยอมยอมช่วงนี้ยอมเราเพิ่มมีอะไรให้น้องบ้างหรือเปล่าเอาเนี่ยผมเคยพูดไปครั้งที่แล้วว่าตอนเราต้องไปอะไรนะ world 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 t r ทรนอะไรเนี่งเทรนหนึ่งเราจะพาไปเลี้ยงแต่ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเราหาโอกาสไปกันเองก็ได้เออไปเดี๋ยวเราไปไม่คิดจะพาเขาไปซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์เราอะไรอย่างเงี้ยเออมีแฟนคลับเดิ้งรองเยอะนะแต่ผมไม่อยากให้น้องเสี่ยงไงให้ผมคนเดียวดีกว่าอันตราย <c oughs> เฮ้ยเราขับปลอดภัยอกว่าเลยเหรอขับ <c oughs> แน่นรงมันก็ปลอดภัยแล้วอ่างั้นให้ผมขับแล้วกันโอ้โหอันเนี้ยอย่าเลยอ่ะได้ได้เดี๋ยวว่ากันเบาๆก็ได้เออหรือว่าคุณจะไปโชว์ซีนนั้นบน แฟนมีหรือเปล่าเอาโมไซขึ้นเลยเหรอช่วยก้อเลยเหรอได้เดี๋ยวผมเสนอทุกอย่างบอกว่าพี่สื่อผมสีแดงบอกอ่าพูดแต่ช่องพีก็แบบอีเวนต์ทุกวันครับเออเป็นยังไงบ้างคะเหนื่อยไหมส่งงานเรียนได้ว่าส่งงานหนักค่อนข้างจะไม่ค่อยมีเวลานอนสนุกสนุกเอาตรงๆก็สนุกแหละสนุกเหมือนแบบ ม่วนจอยค่อนข้างเราจะไปจอยกับทุกทุกท,ท,ที่แล้วก็มีแฟนขับตามไปสนุกกับเราครับมันเหมือนแบบว่าการที่เราได้ได้ทำผลงานของพีทเบฟออกไปเนี่ยในในเชิงของซีรีส์เนี่ยแล้วพอตอนนี้มันมาถึงจุดนี้แล้วมันเหมือนแบบผลตอบรับดีมากเราก็แฮปปี้กับสิ่งที่ที่กำลังเข้ามาแล้วก็พยายามจะทำให้มันดีขึ้นไปอีกในพาร์ทของศิลปินด้วยเพราะว่าถ้า พีเอสกับพี่ชอคเคยพูดไว้นักแสดงสมัยนี้เราต้องร้องและเต้นให้ได้ด้วยทำได้ทุกอย่างงั้นเดี๋ยวทําให้พ่อแม่ดูนะจ๊ะครับอย่างเชน้นองฝากพิซเซนเตอร์ตัวแรกของเราฝากนะก็ฝากพิซเซนเตอร์ของพวกเรานะครับกับแบรนด์มามีนะครับก็ของผมเป็น Perfect Portrait Serum นะครับแล้วก็ของคุณ Sun Blue Day Cream SPF 50 PA++++ ครับผมฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะครับครับทั้ง Hooper แล้วก็ Baby Cat แคครับแล้วก็อยากฝากผลงานพีทเ h ฟต e ซีรีส์ด้วยนะครับใครที่ยังไม่เคยดูนะครับไปดูย้อนหลังได้ที่ ICE นะครับผมบอกเลยว่า Uncut Uncut นอกเขาโปรโมทแล้วครับผมแล้วก็สุดท้ายนะครับถ้ายังอยากมาเจอกับพวกเราเนี่ยก็สามารถมาได้นะครับงานแฟนมิทติ่งของพีเบฟนะครับวันที่2 3 มีนาคมนี้ที่ทัวร์ไอคอนฮอล์ครับ,รบตอนนี้บัตรยังเหลืออยู่ตอนนะ้เหลือนิดนึงอ่าก็ยังสามารถซื้อได้นะครับที่ไทยทิเ็ตเมเจอร์ครับครับผมมาเจออันนี้เยอะนะครับ <c oughs> บ๊ายบายขอบคุณครับ